สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำขนมนะคะ มีเค้กส้มกับเค้กบลูเบอรี่ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ วันนี้นะคะส้มทำแบบเค้กสปันนะคะ อบใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะ หนึ่งสูตรส้มได้ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ก็จะเตรียมเข้าอบนะคะ โดยตอนนี้ส้มได้วอร์มเตาแล้วนะคะ ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อบประมาณ สี่สิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาที หรือว่าคอยสังเกตดูความสุกของขนมเองนะคะ เตาแต่ละบ้านก็จะใช้เวลาอบไม่เท่ากันไม่เหมือนกันความร้อนแตกต่างกันนะคะ ส้มก็ใส่ถ้วยฟอยล์เรียบร้อยแล้ว ถ้วยฟอยล์ที่ส้มใช้นะคะ เป็นฟอยล์แล้วก็มีถ้วยมีฝาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้วยเบอร์นี้เลย ถ้วยฟอยล์เบอร์สี่สามสามศูนย์ค่ะ เมื่อขนมของเรานะคะ อบสุกแล้วเราจะนำออกจากเตาอบแล้ว วางไว้ให้เย็นสนิทก่อนถึงทำการแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้าใดๆนะคะ เป็นซอสส้มซอสบลูเบอรี่หรือว่าบัตเตอร์ครีมหรือว่าวิปครีมนะคะ ก็ต้องรอให้ขนมเย็นสนิทก่อนนะคะ ส้มก็จะใส่ซอสส้มนะคะให้เต็มเลยนะคะ ซอสส้มของส้มนะคะใช้ฟิลลิ่งนะคะ ตีกับน้ำอุ่นนะคะ ความข้นความเหลวก็เอาที่เราชอบได้เลย วันนี้นะคะส้มมีบลูเบอรี่เหลือนะคะ จะได้ประมาณสองชิ้นนะคะ ส้มก็จะใช้ให้หมดเลยค่ะ ใส่แพ็คแบบนี้มีฝาปิดก็จะดูดีสวยงาม แล้วก็สะดวกในการหยิบจับของลูกค้านะคะ ปิดฝาง่ายๆเลยนะคะ ถ้วยฟอยล์รุ่นนี้ค่ะ แต่ว่าต้นทุนจะสูงหน่อยนะคะ เพราะว่า สิบ ชิ้นจะ สามสิบ บาท ตกชิ้นละ สาม บาท สำหรับต้นทุนกล่องนะคะ ใส่แล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ปิดฝาจากนั้นก็จะติดช้อนไปด้วยเพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการรับประทานค่ะ ขายอยู่ที่ชิ้นละ สิบ บาทนะคะ ฝาปิดเข้าแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ นำไปฝากขายที่ร้านขายของชำ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ แต่ว่าส้มอ่ะจะเน้นขายเองนะคะ โพสต์ขายทาง Facebook นำไปขายในที่ทำงานด้วย รวมถึงรับออเดอร์จาก เพื่อนๆที่รู้จักใน Facebook นะคะ สั่งไปทำเบรกแบบนี้ได้ค่ะ จัดเบรก จัดประชุม ทำโรงทานได้ลูกค้าอยู่นะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอาชีพหลัก แนะนำการทำขนมเลยกำไรก็พออยู่ได้ค่ะ บางตัวบางชิ้นอาจจะต้นทุนสูงเราก็ขายแบบคละเคล้ากันไปค่ะ เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง